ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผม ยู เอฟ จี ตัว Channel นะครับผมช่วงนี้เนี่ย Gorebox ไม่รู้เป็นอะไรทำไมไม่อัปเดตนะครับผมไม่ได้ติดตามด้วยเพราะผมลบ Discord ไปแล้วปกติผมจะมี Discord เพื่อรอดู ยู พี Data เขาแล้วก็เรามาหาอะไรเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมนะเออเพราะว่าผมไม่ได้ติดตาม Discord ไม่ได้ไปดูอะไรเลยนะครับผมนะก็ไปหาอะไรเล่นกันไปลุยอ่านะครับผม มาแล้ว ในเมื่อ Gorebox ไม่อัปเดตเนี่ยก็ หาอะไรทำนะครับผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับทุกคนนะ อ่า เอาคนมาสู้กันดีกว่าเนาะ อย่างแรกเลย คนนี้หนึ่งคนแล้วก็อาวุธอีกหนึ่ง นะครับผมผมจะให้อาวุธ ปืนพกเขา อ่าไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวไอ้หนู ไอ้หนุ่มนอนไปก่อน ทิ้งปืนพกก่อนนะครับผมนี่ จับไปใส่ตัวเขาได้เลยนะครับผมเขาจะพกปืนทันทีนี่เลย นะครับผมน่าจะรู้กันแล้วเนาะอ่านะครับ แล้วก็เสกอ่าคนมาอีกหนึ่งคน นี่เลยเป็นโจรนะครับผม โจรอาวุธพระปืนจะเป็นยังไงเอาเลยครับผมเอาปืนมายิงแล้วปังล่วงแล้วนะครับผมโอ้โห ยิงรัวๆเลยโอ้โห อ้าว ขาหักแล้วมั้งนะลุกไม่ได้แล้วมั้งนะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อหลังหักเลยครับผม เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็น โอ้ยแค่นั้นมันก็ลุกไม่ไหวแล้วเฮ้ยใจเย็นไอ้หนู ใจเย็นๆอ้าวยิงตายเลยนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่เสกสักสองคนนะครับผมนั่นก็เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยเอาแล้วแพ้แน่เลยเอาแล้วไอ้หนูตัวนี้ไอ้เอ้ยไอ้หนุ่มคนนี้จะทำยังไงโดนทั้งไม้กระบองทั้งที่ขุดไม่รอดแน่เลย เฮ้ยลุกก่อนเฮ้ยอ๋ออ๋อ โอ้ยยิงดิยิงดิรออะไรอ่ะยิงยิงยิง อืม ยิงเลยนะครับผมมันเล่นอย่างนี้เลยมันฟันคนนี้มันทุบคนนี้เสียชีวิตคาที่ ตายเลยนะครับทุกคนนะโอ้ยพวกนี้มันเร็วจริงเลยยิงเลยโอ้ยยิงหัวไม่ตายเว้ย ยิงยิงโอ้ย ยิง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  หืมยิงอย่างเดียวนะครับผมโหเลือดผมหยดแล้วเนี่ย โดนยิงตรงแขนกับตรงกลางอะไรอ่ะ จะสลบนะครับผม จะสลบใช่ปะ หรือไม่ก็เหนื่อยนะครับผมไม่รู้นะอ่าโอเคเดี๋ยวลบเลือดลบอะไรก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวปรับให้ผมอมตะก่อนโอเค แค่นี้ก็ไม่ต้องมีอะไรบาดเจ็บแล้วกลับมาแล้วนะครับผมอ่าง่ายๆเลย ไม่ต้องไปใช้ยาใช้อะไรอันนี้คือใช้สูตรโกงนะครับผม เปิดอมตะแล้วก็เลือดมันจะเป็นอมตะแล้วก็เลือดจะหายมาตำรวจปะทะ โอ้ยมีเครื่องมือโอ้ยโอ้ยค้างอ่ะ เยี่ยมเลย โอ้โห จบเลยนะครับโดนยิงหัวแตกตายคาที่นะครับผมเนี่ย โถยต้องเอาลูกโม่มาละเออสเปซปังปังปังนี่ ใส่กระสุนตึงๆเอ้า เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวว่าตำรวจแพ้เอาดีๆ เรียบร้อยตำรวจแพ้นะ
เฮ้ยบ่นอะไรของเองนี่เลยบ่นอยู่นั่นแหละโอ้ตายเลย
เฮ้ย โอ้โห แม่นจังวะ โอ้ยแม่นจัดเลยนะครับไอ้คนนี้เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่แล้วนะครับผมนี่เลย ปึ๊บ ไทม์ เซตอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะ นี่นี่ครับผมนี่เลย อ๋อเกิดไหนวะเนี่ยโอ้ยนี่เลยบินไปเลยครับ บินไปเลยแล้วมันโกงนะครับผมนะ เราคือพระเจ้านะครับใน map เอ้ยในไม่ใช่ map นี่ในเกมนี้เกม Gorebox นะครับ
เฮ้ยมันบินได้ว่ะเฮ้ยมันบินว่ะยิงเลยยิงให้โดน
มันอยู่ไหนวะ โอ้นู่นนู่นมันอยู่นู่น
โอ้ดีดนิ้วเลยทีเดียวนี่ไง
เอาเอา อะไรวะ
โอ้ยกังเลยตายแล้ว
เอาทนแรงไม่ได้อะโอ้ยนั่น
ยิง ยิงนี่แน่
นะ
ไง
ตายอีกแล้ว
กาก
ว่าจะลงแบบสวยๆโหยตายเลยนะฮะสเปซมาเอาใหม่นะครับผมนะ เกิดนี่และโหเกิดไกลเหลือเกินไอ้หนู เดี๋ยวไปตรงสะพานแล้วกันนะครับผมจะลงเบาๆนะ มันอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่นี่
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วฮันเลยเป็นไงเป็นไง
slow motion นะครับผม ไม่ได้กินหรอกทีนี้
ไงไง เออมัน slow motion
ช็อตเต็มเต็มล่วงวะ
โอ้โหย แค่ slow motion เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย slow motion ก่อนอ๋อ
เอ อ เออ slow motion อุ้ย
อ๋อ ต้องช็อตตรงคอนะครับ
ไม่ได้ โอ้ยทำยังไงดี
อ๋อ
อุ้ยตายแน่ๆเลยเรา
สิ่งที่อัปเดตมามีนี่มีการเปื้อนมีเลือดเปื้อนด้วยนะครับผมเวลากระแทกอะไรเนี่ยดูนะครับ
อุ้ยจะทำยังไงดีเนี่ย slow motion เลยโหโอ้ยเออเออลุกก่อนลุกก่อน
มั้ง ไม่รู้มันคือเลือดหรือเปล่ามันหรืออะไร
ลุกลุกลุก
ยิงเรียบร้อย
มัน slow motion อีกแล้ว
โอ้ยไม่สลบวะ
ลุก
ต้องใช้ลูกโม่ละ
ลุกก่อนมัน slow motion เอาอีกแล้ว
โป้ง โป้งตายคาที่
เอาอีกแล้ว
เรียบร้อยฮะ เยี่ยมเลยนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะเสกผมจะสู้คนบ้างแล้วกันมาหมัดหมัดต่อหมัดนี่
โอ้ยจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
มา มา มา
จะเอาเหรอ
มาต่อหมัด
จะเอาเหรอ
กระโดดต่อย
ฮะจะเอา
กระโดดเตะ เรียบร้อยร่วงแล้วทืบซ้ำ กระทืบซ้ำ กระทืบซ้ำเอาสลบเลยนะฮะ สลบเลย เยี่ยมเลยนะครับผมเกมดีนะสลบเลยนะครับผมกระทืบซ้ำ สลบแล้วกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำยิง ไฟฟ้าไปอีกนี่ครับไม่มีวันฟื้นแน่นอน ยิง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 ตายนะครับผม ถึงมีหมัดก็แพ้ปืนนะครับผมนะ มาดิ
โอ้ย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 
มาดิอ้าวร่วงเลย ไฟฟ้าช็อตทีเดียวนี่สลบคาที่เพราะว่าเป็นปืนยิงแล้วมันจะเหมือนแบบ โคม่าอัมพาตชั่วคราวนะครับผมนะ อ่าแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเป็นนั่นตายยังวะ ตายแหละนะครับผมดูทรงแล้ว ตายแน่นอนนะครับผม อืม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ยิงซ้ำเลยปังอ้าว
โอ้ยลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนเออเออ
ปังเอ้ยมันลุกแล้ว ลุกแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมเตะเตะเลยเตะเลยนะครับผมเตะเลยเตะเลยเอาตาบอดแล้วเหรอ
ลุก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  อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้
ตายคาที่นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
กระโดดเตะ
ใครจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
กระโดดเตะเอาสลบดิ
จะเอาเหรอเออ ต่อยอย่างเดียว
ไปไกลนะครับผมพออ๋อวิ่งไม่ได้ว่ะเอา
เออ เออ เออจะหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
พอมันวิ่งมาเร็วๆเนี่ยคือเราต่อยสวนหน้ามันได้เลย
เออ เออ เออ
แล้วมันก็จะสลบนะครับผมอือหือ
เออ เออ
หมัดมันแรงเนี่ยหมัดมันแรงเนี่ยโอ้โหปิวเลย
เออ นี่
โอ้โหอ๋อต่อยต่อยเอาเรียบร้อยนะฮะ
จะตบอย่างเดียวเลย
ร่วงเลยนะครับผมยิงเลย
โอ้ย ฉันไม่สลบให้แกหรอก
ยิงยิงยิง
เออ ลุกก่อนลุกก่อนอุ้ย
เร็ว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 
อุ้ย
ตืดปังเรียบร้อย
อู้
สลบนะครับผม ป้องป้องตายเนี่ยผม เราจะตายแล้วนะครับผมตอนนี้เราบาดเจ็บหนักนะครับโดดน้ำตายเลยเออ